กรรมคือการกระทำที่ได้ทำไว้ และส่งผลของกรรมให้บังเกิดขึ้นตามกฎแห่งกรรมที่กำหนดไว้ ผลลัพธ์ที่ประสบอยู่ในชาตินี้ล้วนสืบเนื่องมาจากการกระทำที่ได้ทำไว้ ตามสาเหตุที่แตกต่างกันไป สาเหตุของกรรมมาจากอะไร และจะลดกรรมเหล่านั้นได้อย่างไร มาติดตามรับฟังกันค่ะ คนที่เจ็บป่วยบ่อยหรือเป็นโรคร้าย เป็นกรรมมาจากการที่เคยทารุณกรรมต่อสัตว์ จะลดกรรมได้ด้วยการทำบุญทำทานกับสัตว์อนาถา ให้อาหารให้ความเมตตา ซื้อยาหรือว่าบริจาคเงินที่โรงพยาบาลสงฆ์ และทำบุญปล่อยเต่างดกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต ส่วนคนที่ถูกรถเฉี่ยวชน ถูกลูกหลง ถูกสัตว์กัดต่อย เป็นกรรมมาจากที่เคยเป็นคนพาลเกะกะเกเร หาเรื่องเดือดร้อนให้กับผู้อื่น มักจะรังแกและสาปแช่งผู้อื่นอยู่เสมอ สามารถลดกรรมได้ด้วยการหมั่นพูดจาดี มีวาจาไพเราะ คนที่ตาบอดหรือเป็นโรคตา เป็นกรรมมาจากการที่เคยทำร้ายสัตว์ที่ดวงตา หรือไม่เคยทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในชาติก่อน หรือเคยทำลายไฟฟ้าของวัดของที่สาธารณะ ลดกรรมได้ด้วยการซื้อโคมไฟ หลอดไฟถวายวัด ถวายเทียนห่อใหญ่ ถวายไฟฉาย เติมน้ำมันตะเกียงทุกวันพระ บริจาคเงินในกล่อง และซื้อน้ำมันเติมตะเกียงที่วัด ส่วนคนที่สูญเสียคนใกล้ชิด เป็นกรรมมาจากการที่เคยยิงนกตกปลา สามารถจะลดกรรมได้ด้วยการทำบุญไถ่ชีวิตโค กระบือ งดกินเนื้อสัตว์อย่างน้อยสักหนึ่งอย่างชั่วชีวิต หรือกินเจทุกๆสามเดือน และทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ส่วนคนที่ไม่มีลูก ก็เป็นกรรมมาจากการที่ทำร้ายลูกของสัตว์อื่น พรากสัตว์อื่นจากพ่อแม่หรือว่าเคยข่มเหงลูกคนอื่น สามารถจะลดกรรมได้ด้วยการงดกินเนื้อสัตว์ทุกๆเจ็ดวัน ในทุกๆเดือนทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญบริจาคทานที่มูลนิธิสัตว์ หรือที่มูลนิธิเด็กอ่อน คนที่ถูกนินทาถูกให้ร้าย เป็นกรรมมาจากการที่เคยพูดจาให้เป็นเหตุให้คนอื่นเป็นทุกข์หรือเดือดร้อน ลดกรรมได้ด้วยการพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี พูดดี พูดให้คนอื่นเกิดประโยชน์ และพูดให้คนอื่นมีความสุข คนที่ขาดบารมีไร้ญาติขาดมิตร เป็นกรรมมาจากการที่ไม่เคยไปร่วมงานบุญงานศพ ลดกรรมได้ด้วยการไปร่วมบุญงานศพ หรือบริจาคเงิน หรือร่วมด้วยแรงกายแรงใจ ช่วยในงานอื่นๆในงานศพ เช่น ทำอาหารหรือจัดดอกไม้ คนที่มักจะถูกรังแกหรือถูกเบียดเบียน เป็นกรรมมาจากการที่ไม่เคยบวชหรือทำบุญงานบวช ลดกรรมได้ด้วยการบวชด้วยจิตศรัทธา ปวารณาอย่างบริสุทธิ์ไม่มีเจตนาอื่นที่จะแอบแฝง และบวชเป็นเวลาเจ็ดวัน หรือสิบห้าวัน หรือหนึ่งเดือน หรือหนึ่งพรรษา แล้วแต่จิตศรัทธา ถ้าเป็นสตรีจะบวชชีพราหมณ์ หรือถือศีลแปด ตามเวลาที่สะดวกและตั้งจิตศรัทธา หรือร่วมทำบุญงานบวชอย่างสม่ำเสมอเท่าที่จะทำได้ คนที่เป็นที่รังเกียจมีกลิ่นปากกลิ่นตัว เป็นกรรมมาจากการติเตียนดูแคลน ผู้ที่ชอบทำบุญทำทาน ลดกรรมได้ด้วยการหมั่นทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ ฟังเทศน์มหาชาติทุกๆปี ชักชวนผู้อื่นให้ร่วมทำบุญหรือบริจาคทาน เป็นการบอกบุญผู้อื่น พิมพ์หนังสือธรรมะแจกจ่ายฟรี คนที่เป็นคนรับใช้เขาซ้ำๆซากๆ เป็นกรรมมาจากการที่เคยเนรคุณผู้ที่เคยมีพระคุณแก่ตน ลดกรรมได้ด้วยการตอบแทนผู้มีคุณด้วยความกตัญญู ร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูป พระประธาน ทำทานทั้งกับคนและสัตว์ คนที่มักจะเดือดร้อนเพราะไฟ ไฟไหม้บ้านหรือว่าไฟดูด เป็นกรรมมาจากการที่เคยลบหลู่พระสงฆ์และศาสนา สามารถลดกรรมด้วยการตักบาตรทุกวันพระ ทำบุญถวายสังฆทานทุกเดือน ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันพระ หรือทุกๆเดือนในวันพระร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกจ่ายฟรี คนที่ตั้งหลักปักฐานไม่ได้โยกย้ายบ่อย เป็นกรรมมาจากการที่ไม่เคยร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แก่วัดวาอารามต่างๆ ลดกรรมได้ด้วยการร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างหลังคาวิหาร ร่วมทำบุญฝังลูกนิมิต หมั่นไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ณ เมืองที่ตนอยู่อาศัย คนที่ไปไหนมาไหนลำบากมีแต่อุปสรรค เป็นกรรมมาจากการเคยไปทำลายหนทางสัญจรของวัดหรือของชาวบ้าน หรือทำให้ทางสัญจรสาธารณะได้รับความไม่สะดวก สามารถลดกรรมได้ด้วยการบริจาคทรัพย์หรือแรงกายช่วยสร้างสะพาน สร้างทาง อันเป็นประโยชน์แก่วัด หรือชุมชนเล็กๆ ช่วยผู้คนยากไร้ให้ได้มียวดยานพาหนะ หรือทางสัญจรที่สะดวก คนที่ไม่มีคนอื่นชื่นชมเอ็นดูหรือขาดเสน่ห์ เป็นกรรมมาจากการที่ไม่เคยถวายของหอม สามารถลดกรรมได้ด้วยการหมั่นทำบุญไหว้พระทุกวันพระ ถวายธูปหอม เทียน ดอกไม้สด พวงมาลัย ทองคำเปลว น้ำอบน้ำปรุง ประพฤติดีปฏิบัติชอบต่อผู้อื่น คิดดี ทำดี พูดดี ให้ผู้อื่นได้ดี ไม่ให้ร้ายผู้ใด คนที่ขัดสนอดมื้อกินมื้อเป็นกรรมมาจากการที่เคยละเว้นการใส่บาตร ละเว้นการให้ทาน เมื่อมีคนยากไร้มาขอทานอาหารและน้ำ สามารถลดกรรมได้ด้วยการแบ่งปันอาหาร น้ำ เสื้อผ้า แก่คนยากไร้อนาถา แม้ไม่มีเงินก็แบ่งปันสิ่งของตามที่มี ตักบาตรทุกเช้าหรือทุกวันพระ คนที่อยู่โดดเดี่ยวยามบั้นปลาย เป็นกรรมมาจากเคยจับสัตว์ขัง สามารถลดกรรมได้ด้วยการทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถาและสัตว์อนาถา คนที่พิการร่างกายไม่สมประกอบ เป็นกรรมมาจากเคยทุบตีพ่อแม่ ด่าพ่อแม่หรือทำร้ายพ่อแม่ สามารถลดกรรมได้ด้วยการหมั่นทำบุญไหว้พระ ปล่อยนกปล่อยปลา ถือศีลห้า ศีลแปด เจริญภาวนา นั่งวิปัสสนากรรมฐาน คนที่ไร้ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง เป็นกรรมมาจากไม่สงเคราะห์คนอนาถาที่มาขออาหาร ขอชายคาหลบฝน ไม่มีน้ำใจช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก สามารถลดกรรมได้ด้วยการร่วมทำบุญซื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ หมั่นไปกราบไหว้บูชาศาลหลักเมือง ทำบุญทำทานแก่สัตว์พิการ หรือสัตว์จรจัด คนที่จิตใจขุ่นมัวดุดันขี้โมโห เป็นกรรมมาจากการที่มักตระหนี่ในการทำบุญ ลดกรรมได้ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพระ และฝึกวิปัสสนากรรมฐาน คนที่อาภัพคู่ ร้างคู่ เป็นกรรมมาจากการที่เคยผิดลูกผิดเมียเขา สามารถลดกรรมได้ด้วยการบวชพระ หรือบวชชีพราหมณ์ ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานคู่บ่าวสาวที่ยากจน ถวายของเป็นคู่ เช่นแจกันคู่ เชิงเทียนคู่ หรือหมอนคู่ คนที่ได้คู่เลวร้าย ทำร้ายตนหรือทำให้เป็นทุกข์ เป็นกรรมมาจากการที่เคยข่มขืนเขาในชาติก่อน เคยทุบตีทำร้ายคู่ ลดกรรมได้ด้วยการบวชพระ หรือบวชชีพราหมณ์ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา คนที่รูปร่างหน้าตาไม่งดงาม เป็นกรรมมาจากไม่เคยถวายดอกไม้ของหอม สามารถลดกรรมได้ด้วยการถวายพวงมาลัยดอกไม้สด ดอกไม้หอม ทำบุญบริจาคดวงตา บริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาล คนที่มักจะถูกโกงหรือถูกเบี้ยวเงิน เป็นกรรมมาจากการที่เคยคดโกงผู้อื่น ลดกรรมได้ด้วยการสละทรัพย์บริจาคร่วมการกุศลต่างๆ ร่วมทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทุกๆเดือน และคนที่มีคดีความเป็นกรรมมาจากการที่เคยพบคนทุกข์ร้อนแล้วไม่ให้การช่วยเหลือ ลดกรรมได้ด้วยการหมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา นั่งสมาธิ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลแปดทุกๆสามเดือน เดือนละเจ็ดวัน กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกแต่ละชีวิตแต่ละคนย่อมเป็นไปตามกรรมของตน จากพุทธสุภาษิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวในครั้งต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ